เราก็มาที่วัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะ นี่ก็ สถานีคนเยอะนะ ไม่รู้กันทำไม เหมือนสถานีเนี่ย เขาแบบ เชื่อมกับสายสีเขียวอ่ะ แบบมันเลยดูใหญ่กว่าปกติก็เลยเดินหลงๆหน่อย ไม่รู้ได้มาถูกทางเปล่า เดี๋ยวหาทางก่อนว่าจะไปดูที่วัด ว่ามีอะไรกินเปล่าไปเจอกัน นี่นะก็ เดี๋ยวเดินสกายวอล์ก ไปที่วัดกัน โอเคตามไปที่วัดเลย บ๊ายบาย นะครับก็ ที่นี่ก็ ไม่น่าจะมี streetfood นะผมงั้นเดี๋ยวเราไปที่เราไปกันเลยอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่รามอินทรานะครับ สถานีนี้นั่นเองเดี๋ยวไปดูกันแป๊บหนึ่งนะนี่เราอยู่ตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด และตอนนี้เป็นเวลา 13:30 น.นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ 14:15 น.แล้วเรามาดูกันว่าที่นี่ จะมีอาหาร streetfood หรือไม่นะครับ อยากรู้จริงว่าเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง สิ่งที่เราเห็นหลักๆในย่านรามอินทรานะครับก็คือมันจะมีแมคโดนัลด์ตั้งอยู่เป็นเหมือน ศูนย์การค้าใหญ่ๆเลยคู่กับปั๊มนะครับปั๊มเชล ตรงนี้ ซึ่งย่านนี้ดูเป็นย่านคนอาศัยอยู่เยอะมากแล้วก็มีเซ็นทรัล รามาใช่ปะ มีเซ็นทรัลด้วย นะครับ ติดอยู่ด้วยก็คือเป็นย่านคนอยู่อาศัยนั่นแหละผมก็เลยคิดว่าที่เนี่ยน่าจะมีอาหาร streetfood เยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในข้างล่างนี้ใต้สถานีรถไฟฟ้าเนี่ย สายสีชมพูตรงนี้นะครับจะมี อาหาร streetfood เยอะบ้างไหมนะครับ ไปดูกัน ในช่วงบอกพิกัดนะครับเมื่อคุณมาถึงรถไฟฟ้ารามอินทรานะครับให้เดินตรงมาเลยมาถึงที่รามอินทรา ซอย 5นะครับผมอาจจะไม่เห็นนิดนึง เมื่อเดินมาถึงแล้วนะครับ streetfood แรกของเราก็คือ ร้านขายหมูปิ้งหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะแต่ว่าร้านปิดนะครับราคาไม่แพงด้วยมา20 บาทอะไรก็ว่าไป ถัดมาก็จะมีอเมซอนแล้วก็ ส้มตำแซ่บ ต้นซอยอาหาร streetfood ที่เหลือก็คือเป็นย่านตรงนู้นเลยอ่ะนะตรงนู้น ผมว่าผมจะไปเดิน survey ดูสักหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ แต่คงจะไม่ได้ซื้ออะไรกินเท่าไหร่ สรุปนะครับย่านรามอินทราคือเป็นย่านที่มีของกินเยอะมากๆแล้วก็มีเขต ชุมชนชัดเจนนะครับน่าสนใจมากที่นี่ร้านอาหาร streetfood คือเยอะมากๆแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นร้านแบรนด์ที่ คิดว่า หลายที่ก็คงเคยกินอ่ะอย่างเช่นโรตีกูโรตีชาชักเนี่ยประชาธิปก็มีนะครับ ใครสนใจหรืออยากลองมาทานไม่รู้ว่าจะแวะ รถสถานี ไหนแถวแถวเนี้ยย่านรถไฟฟ้าสีชมพูก็มาที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าย่านเนี้ยผมว่ามั่นใจว่าคือลงมามีของกินตลอดแน่นอน นะครับ checklist ให้นี่เป็นหนึ่งในจุดที่น่าแวะเข้ามาอีกที่หนึ่งเลย นะเพราะว่ามีชุมชนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานักเรียนอะเยอะแล้วก็มีคอนโดด้วยนะครับคือผมคิดว่าในอนาคตอีกประมาณสัก5-6 ปีข้างหน้าแถวนี้อาจจะน่าอยู่มากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ ต้องลองดูเพราะด้วยความที่รถไฟฟ้าก็มาถึงตรงนี้แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยกับย่านรามอินทรานะครับถือว่าเป็นย่านที่เราเห็นว่า streetfood ตีโจทย์นักเรียนแล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในคอนโดหรือทำงานด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าเที่ยวมากๆที่หนึ่งเลยเดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
มาต่อกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานี ลาดปลาเค้า ใช่ปะวะใช่ สถานีลาดปลาเค้า นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปหาของกิน แต่สิ่งหนึ่งที่ สะดุดตาสะดุดใจผมมากๆเลยนะครับผมก็คือ สุกี้ตี๋น้อย ตรงนี้ดีมากเลยนะเนี่ยติดรถไฟฟ้าด้วย โคตรดี โอ้เด แล้วคือไง ต้องลงไปกินปะ ไม่รู้ข้างล่างจะมีอะไรกินนะเราลงไปดูกันตอนนี้มองไป ก็ยังไม่เห็น ของกิน แต่เราเดินลงไปดูกัน แต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือมีสุกี้ตี๋น้อย นี่ รถไฟฟ้าเลยนะสถานีลาดปลาเค้านะมากินกันได้ ถ้ามาเอาแบบว่าร้านอาหารที่ติดไม่ใช่ตี๋น้อยนี่จัดละ อ๋อตอนฝั่งนู้นมีบิ๊กซี โอ้ ฝั่งนู้นนะครับมีบิ๊กซี ไม่รู้ว่ามันจะมีของกินไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตัดภาพแป๊บนึง
นี่เราอยู่กันที่รามอินทรากม.4ว้าว มาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ไมยราบ ไม่ใช่แรปเปอร์นะ เป็นสถานีก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะมีอะไรกินไหมแถวนี้ เห็นเลยปั๊มน้ำมันอย่างแรก แต่เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ธนาคารไทยพาณิชย์ มีหมอฟัน แล้วก็ที่ซ่อมรถเบนซ์ ที่ขายอะไหล่รถเนี่ย ให้ดูเลย ดูไม่เห็นอะไรเลย โอ้ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยว เอาไป ที่อื่นกันไป
เพื่อนแนะนำให้ผมลงมาประตู ทางลงทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เพื่อนแนะนำให้ผมลงมาทางในทางซ้าย แต่ว่า ลงมาแล้ว เหมือนจะไปเจออาหาร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างดูก่อน อาจจะเจออาหาร streetfood ก็ได้ อ๋อนี่ไง อาหารญี่ปุ่น เห็นว่า แต่มัน ไม่ใช่ streetfood จริงๆเหรอ เอ้า มีร้านนึงอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมขอดูข้างล่าง survey ตรงฝั่งนี้ก่อน ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงรามอินทรา 57 นะครับ เข้ามาในซอยนี้ก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่น สวยมาก ก็ในย่าน วัชรพลนะครับBTS วัชรพลสายสีชมพูนะฮะ เอ้ย MRT วัชรพลสายสีชมพูนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น รามอินทรา 57 นะครับ อาหารส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารมีอยู่3ร้านนะครับ อยู่ด้วยกันก็คือ ซูชิฮิโร่นะครับ แล้วก็ ยูกิอะไรสักอย่างเนี่ยผมขึ้น insert ให้ดูนะครับ แล้วก็มีร้านเหมือนจะเป็นร้านชานมไข่มุกนะครับ ก็ เป็นร้านที่เหมาะแบบแวะมาทานมากๆ ในรูปแบบของแบบ การมาแบบเสพบรรยากาศญี่ปุ่นอ่ะ ใครที่อยากเป็นสายแบบมาคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยหรือมากินอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะผมว่าผมแนะนำจริงๆที่นี่นะฮะก็ไปรวมตัวกับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ เราจะไปรวมตัวกันแล้วไปทานอาหารด้วยกันนะครับ ไปกันต่อ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่รามอินทรากม.6 นะจ๊ะ มาดูกันว่ารอบนี้จะมี ร้านอาหารให้เราไปกินหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้นะไปมาหลายร้านแล้ว แบบว่า ไปมาประมาณ หลายอะเรียกว่าหลายร้านเลยก็ยังไม่เจอเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> โอ้ หรือว่าเขาอยากให้เราหยุดกินวะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ป่ะว่าเขาอยากให้เราหยุดกินเราอาจจะอ้วนแล้ว เรามีเหนียงด้วย <laughs> อาจจะเราอยากให้เราหยุดกินก็ได้นะเอาจริงๆอะ เราลองไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีร้านอะไรน่ากินไหมไปดูกัน ดูดิ มันมีแต่ร้านเกี่ยวกับ สร้างบ้าน รถ แพทย์สัตวแพทย์มีแค่นี้เลยแล้วก็ปั๊มน้ำมัน ซึ่ง เราก็ไม่รู้อะแต่ว่าขอบคุณพี่ๆที่สถานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับขอบคุณมาก สายสีชมพูเป็นสถานี รามอินทรากม.6 ครับขอบคุณพี่ๆมากๆเลยที่ พยายามช่วยนะครับแนะนำถือว่าแนะนำดีนะผมอาจจะ ไม่รู้เองก็ได้นะแต่ว่า ก็ถือว่าดี เลยเอาจริงๆซึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าวันเนี้ย เราจะ น่าจะไปจบที่กม.9 แหละเพราะว่าไฮไลท์ของจุดของเราอ่ะอาจจะอยู่ที่กม.9 นะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งทุกคนจะไปรวมตัวกันที่นั่นซึ่งตอนนี้ผม ถ่ายมาเหมือนวันนี้ผมเป็นคนดวงซวยอ่ะไม่ได้กินอะไรเลย ได้กินอยู่ร้านเดียวก็คือชานมตรงรถไฟฟ้าสีแดงด้วยที่ผมถ่ายตอนแรกไปนะครับก็เดี๋ยว เราไปกันต่อเลยกันที่คูบอนนะครับผมซึ่งคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดใครไม่เจอมากที่สุดเนี่ยให้ไปคูบอนครับซึ่งผมไปคูบอนผมจะไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสถานีคูบอนจะมีอะไรกินหรือเปล่าครับฝั่งนู้นไกลๆเห็นไหมผมซูมให้ดู เห็นไหมไกลๆ เห็นปะ นั่นน่ะ ผมไปสถานีนู้นนะครับสถานีคูบอน ครับเดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้าไปกันเลย เราไปดูกันว่าสถานีฝั่งนู้นจะมีอะไรกินนะครับผมแล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย ช่วงแบงค์ระบายนะครับผม สำหรับจุดที่ผมไปแต่ละที่เนี่ยผมบอกเลยว่า แจ็คพอต บอกเลยว่าแจ็คพอต แจ็คพอตดีๆนะครับอยากกินร้านอาหารดีๆแต่ว่า ดูดิดูสิ่งที่ผมได้นะแต่ผมมาให้ดูแบบนึง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ สถานีสายสีชมพู นพรัตน์นะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับผม ก็คือสถานีชมพูตอนนี้น่าจะยังไม่มีร้านอาหารนะครับตอนนี้เราตรงออกไปก็จะเจอแต่หมู่บ้าน นะครับ ซึ่งที่ฝึกงานผมไม่อยู่แค่นี้ ตรงนี้เองเนี่ยแถวเนี้ย แถวนี้แหละจำได้มาบ่อย ก็คือง่ายๆนะครับ ตรงนี้สถานีนพรัตน์ก็ยังไม่มีเป็นอาหาร streetfood หรืออาจจะมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมองจากสายตาเนี่ยคือมองลงไปแล้วไม่เจอนะครับ มีแต่ปั๊มน้ำมันกับหมู่บ้าน นะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นที่นพรัตน์วันนี้ mission fail ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถัดไปเลยนะครับผมไปเจอกันไปละ
นะก็อยู่สถานีตลาดมีนบุรีแล้วนะ จริงๆนะแค่มีคำว่าตลาดเนี่ย ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอีกแล้ว นี่นะ เยอะมาก เดี๋ยว เรารอ พักพวกก่อน แล้วเดี๋ยว ไปดูกัน เพราะมันเยอะมากนะเยอะจริง ไป
ค่ะ จะวันนี้เปิดร้านวันแรกนะคะหยิบเลย260ไอ้240ทอนลูกค้า800
สิ้นสุดแล้วนะครับกับสถานีสุดท้ายที่เรามาถึงก็คือสถานีมีนบุรี ซึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าจะมีของกินนะครับแต่จากที่มองดูแล้ว ฝั่งนู้นนะครับจากที่มองจะเป็นเหมือนสถานีการจอดรถไฟฟ้าของที่นี่นะครับ เป็นที่จอดที่พักรถไฟฟ้านะครับ ส่วน ฝั่งที่ผมลงเนี่ยก็จะเป็น ก็คือเหมือนเป็นที่พักแล้วครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก็มีน้อนไส้กรอก เห็นตรงนั้นไหม น้องไส้กรอกนี่น้องเห็นแล้วด้วย น้องไส้กรอก น้องเข้าบ้านไปแล้ว ครับผมก็ เอาเป็นว่า ก็คือตอนนี้ผมก็นะครับเดี๋ยวจะกลับไปช่วย คุณมิ้วนะครับผมว่าคุณมิ้วรู้สึกมันจะเจอเยอะมากเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสถานีสุดท้ายแล้วเนาะของสถานีของสายสีชมพูนะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปช่วยเพื่อนต่อ นะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่าของคุณมิ้วเนี่ยจะเจออะไรนะครับเจอของกินเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันเลย ไปกัน สับกล้องลง1 2 3
ตามมาทำไมเนี่ย
นี้นะครับ mission ของเราก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับผมการเที่ยวทุกสถานีของ
เราในวันนี้
สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผมบอกเลยว่ามีทั้งเหตุการณ์โหดมันฮานะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับ Style&Streetfood พวกเรา
ขอลาตัวไปวันนี้
ขอลาไปก่อนรถไฟมาแล้ว
ไปมาแล้วรีบไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ